ไม่จมไม่หายจริงๆ ซุปตาร์ไทยคนนี้ปลื้มได้กระทบไหล่ซาดาร่า 2NE1 เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์ไทยที่ได้ไปเฉิดฉายในงานระดับโลกสำหรับพีพีกฤษฏ์ที่ตอนนี้ปักหมุดอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ร่วมงาน Paris Fashion Week และนอกจากจะไปชมโชว์แล้ว ยังมีถ่ายโฆษณาและโปรเจกต์พิเศษกับ Love Official Thailand อีกด้วย ล่าสุดพีพีก็ปรากฏตัวร่วมแฟชั่นโชว์แบรนด์โยจิยามาโมโตะพร้อมจัดเต็มแฟชั่นตั้งแต่หัวจรดปลายเท้ากิ๊บเก๋ยูเรกามากๆ แต่ที่พีพีแฮปปี้สุดๆ เห็นจะเป็นโมเมนต์ได้กระทบไหล่ซันดาร่าศิลปินสาวไอดอลเกาหลีในตำนานอย่าง 2NE1 ที่มาร่วมแฟชั่นโชว์โยจิยามาโมโตะณโฮเทลเดอวิลล่าที่ปารีสอีกด้วย ทั้งนี้พีพีจะมีชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ Balenciaga และต่อด้วยแบรนด์ Valentino ก่อนจะปิดท้ายด้วยแบรนด์ Miu Miu เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกัน